ตัวอย่างข้อที่1นะครับในบันได10ขั้นนะครับ ก็คือความคิดความฝันเนี่ยมันมีเพียง3คำเท่านั้น3คำเท่านั้นในชีวิตนะครับในเรื่องของความคิดความฝันก็คือชัดโฟกัสแล้วก็เลือก ชัดโฟกัสแล้วก็เลือกชัดแปลว่า คุณมองออกไปเนี่ยคุณจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณไม่โฟกัส คุณมองออกไปเนี่ยมันเหมือนว่าคุณเห็นแต่จริงๆมันคือฉาก มันคือ green screen มันคือสิ่งที่เราอยู่ในเฟรมของสายตาเราเท่านั้นเองแต่คุณจะไม่เห็นอะไรเลยแต่ทันทีที่คุณโฟกัส ที่กองฟางเห็นกองฟาง โฟกัสที่ต้นไม้เห็นต้นไม้โฟกัสที่ต้นสับปะรดสีเห็นต้นสับปะรดสี โฟกัสที่เสาเห็นเสาโฟกัสที่ต้น ตะไคร้ใบมะกรูดเห็นต้นตะไคร้ใบมะกรูดเพราะฉะนั้น ชีวิต ถ้าคุณไม่โฟกัส มันจะไม่มีอะไรชัดเจนในชีวิตเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องชัด นะขั้นแรกก็คือชัดในเป้าหมายอันที่2ก็คือโฟกัสข้อที่3ก็คือคุณต้องเลือกนะครับอันนี้คือข้อย่อยนะในความคิดและความฝันนะคุณต้องเลือก เพราะชีวิตมันคือการเลือกเลือกคบ เลือกกินเลือกเดิน เลือกเพื่อนเลือกสังคมเลือกที่จะทำดีทำไม่ดีเลือกที่จะสำเร็จเลือกที่จะล้มเหลวแต่ถ้าคุณไม่เลือกทุกอย่าง มันจะพัดพาชีวิตเราเหมือนผักตบชวาที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปชนตลิ่งนั้นชนตลิ่งนี้ที เราจะได้แต่เศษเดนนะฮะเศษเสี้ยวของความสำเร็จของผู้อื่นเราจะไม่มีโอกาสดีๆในชีวิตแต่ถ้าเราเลือกเราจะขึ้นไปอยู่ จุดสูงสุดของพีระมิด แล้วเราก็จะเลือกอะไรก็ได้นะครับเอาเท่าไหร่ก็ได้เพราะเราอยู่จุดสูงสุดนั่นคือคำว่าเลือกนะครับเพราะฉะนั้น นี่แค่ข้อเดียวนะยังสุดยอดขนาดนี้แล้วถ้า10ข้อล่ะ ข่าวดีนะครับคอร์สนี้มูลค่า 5,999 บาทจะเหลือ 999 บาทใครสนใจกดติดใต้คอมเมนต์ไว้เลยคอร์สเสร็จเมื่อไหร่อาจารย์นันจะทักไปนะครับ